สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาอยู่ที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมจังหวัดยโสธรนะครับ ที่ท่านเห็นทั้งสามขวดนี้นะครับ วันนี้เราจะมาทำการขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์ EM กัน จุลินทรีย์ EM ก็ที่ซื้อมาก็จะเป็นกระป๋องแบบนี้นะครับ กระป๋องก็ประมาณลิตรหนึ่ง ทีนี้เราจะขยายกันนะครับ ก็คือโดยการใช้ หัวเชื้อจุลินทรีย์ EM นะครับ จำนวนหนึ่งส่วน หรือหนึ่งขวดนะครับ แล้วก็ กากน้ำตาลหนึ่งส่วนหรือหนึ่งขวดนะครับ แล้วก็น้ำเปล่า จำนวนยี่สิบส่วนหรือยี่สิบขวดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามาผสมกันในในถังน้ำนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมใส่ไว้สิบเก้าแล้ว ก็จะเหลือขวดนี้อีกขวดหนึ่งก็จะเป็นยี่สิบแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยครับผม เดี๋ยวเรามาเติมน้ำขวดที่ยี่สิบกันเลยนะครับ เนื่องจาก กากน้ำตาลนะครับ เขาจะข้นมาก เดี๋ยวเราจะใส่กากน้ำตาลก่อนนะครับ เราต้องการให้น้ำตาลหมดนี้นะครับ เรา ก็เลยอยากเขย่าขวดให้เขาออกมา จะได้ออกมา ตามที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปคนในถังอีกทีหนึ่งนะครับ เอาได้ขวดออกมาก่อน ทีนี้เราก็คน ก่อนนะครับ โอ้น้ำเต็ม ถังพอดีเลย ตอนนี้กากน้ำตาลยังอยู่ก้นถังนะครับ ยังละลายไม่หมด นี่ครับ ต้องใจเย็นๆคนนะครับ เพราะน้ำ ยี่สิบ ขวดเต็มพอดีเลย เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เทหัวเชื้อจุลินทรีย์ EM ลงไปเลย ได้ทัพพีมาช่วยคนนะครับ ตอนนี้เขาก็จะละลายง่ายแล้วล่ะ เข้ากันง่าย เพราะว่าละลายกากน้ำตาลไปก่อนแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปเราก็จะมากรอก คืนกันนะครับ ก็ขวดนี้ ก็แกลลอนนี้นี่ผมใช้เอามาใช้หมดเลยครับเนี่ย แกลลอนดั้งเดิมของเขาเนี่ยนะครับ ผมเอามาใช้หมดเลย เดี๋ยวเราก็จะเทใส่อันนี้ก่อน เอาอันนี้ตักพอดีไหมครับ อ่า ได้แล้วครับ ใส่กลับไปเต็มแกลลอนเหมือนเดิมเลย ประมาณหนึ่งลิตร อันนี้ก็คือเราต้องเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ประมาณ สิบห้าวัน ผมไม่ใส่อันนี้ดีกว่า เพราะว่าต้องคลายฝาไว้ครับ เขาจะเกิดแก๊สนะครับ สองสามวันเราก็ต้องมาคนหรือมาเขย่าทีนึงนะครับ เสร็จแล้วครับผมการขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์ EM ไม่ยากเลยนะครับ ขั้นตอนทั้งหมดมีแค่นี้เอง เวลาการใช้งานก็ หลากหลายครับผม สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมใน อินเทอร์เน็ตได้นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยและเพจ บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ